รัตนบัณฑิตหรือชราชพัสดุอีสาน
ครับคู่นี้ก็เจอกันเป็นไฟท์ที่3แล้ว
ครับ
2ไฟท์แรกต้องบอกว่าเบียดเลย
ใช่ไฟแรกเนี่ยที่ลุมพินีขวัญข้าวพลิกเอาชนะมาได้
ครับ แบบว่าแฟนมวยหลายคนนี่คาใจเหลือเกิน
ถูกต้องครับ
คนนี้นี่เหมือนวงไทเทเนียมเลยนะ
คุ้นๆเหมือนกันนะ เห็นเหลี่ยมไม่ถนัด เอาละครับต้องมาดูนี่โปรโมเตอร์ ขึ้นมามีพิธีการก่อนเล็กน้อย
ครับ ก็เป็นศึกใหญ่ไง
ครับ มาดูครับ คู่นี้คู่รอง เมื่อสักครู่นี้พี่ขันเงินใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่สิขันเงินไทเทเนียมอ่ะ
อันนี้ก็แฟนซีต้าเจนเซ่น
เดี๋ยวคุณนี่คุณรู้ลึกกับผมอีกแล้วเนี่ย
อันนี้ผมสายดาราเหมือนกัน
อ๋อ เอาคุณบอกสายธรรมะไม่ใช่เหรอ
ธรรมะธรรมโม ธรรมโม สามฟอร์มหลังของไข่มุกขาวครับมีแพ้คะแนนให้กับเดชณรงค์วสุนทรนนท์แล้วก็แพ้คะแนนให้กับขวัญข้าวมรัตนบัณฑิตนะครับส่วนฟอร์มล่าสุดครับก็เสมอคนนี้แหละครับขวัญข้าวมรัตนบัณฑิต
ครับ เสมอกันที่ราชดำเนินนะครับ
ส่วนขวัญข้าวครับมีแพ้คะแนนให้กับเพชรมรกตวสังประภัยชนะขวัญข้าว ปอไทยรุ่งเรืองค้าไม้ครับแล้วก็เสมอกับขวัญข้าวในไฟต์ล่าสุดนะครับ
ครับ
สองไฟต์หลังนี่ทั้งคู่เจอกันมา
ใช่แล้ว
เจอกันเป็นครั้งที่3แบบต่อเนื่องเลยไม่มีเว้นวรรคเลย
ขวัญข้าวไฟนี้พิเศษหน่อยมาซ้อมอยู่แสงมรกต นะครับมาซ้อมอยู่ค่ายของจ่าทุย
ครับ
โอ้มาเลือกคู่ปั้มเลยชี้เลยเจ้าใครอะในค่ายมียอดวิชา
ครับ
จิงหรีดทอง นะใหญ่ๆเยอะ เจ้าวันไหนอะ
นะ คู่ซ้อมคู่ปล้ำนี่ตัวบัลเริ่มครับ
ครับหรือเช้ามาเนี่ย ไม่อยากจะไปวิ่งลดน้ำหนักก็ไปช่วยพระถือบาตรช่วย
ที่ไหน
อ้าวก็เดินตามวัดเดินตามพระไง
อ๋อ ก็ค่ายมวยเขาอยู่ในวัด
ครับ
ค่ายมวยแสงมรกต
เขาบอกนักมวยค่ายแสงมรกตตอนนี้นี่ เจอผีหลอก
จริงป่ะ
<laughs> เขาบอกว่าเจอผีหลอก แม่แต่หลอกก็ฟอร์มดีเกือบทุกคนเลย
ครับ หมดยกที่3ครับ
นะครับยก3นี่ก็ ดูแล้วครับสถานการณ์เนี่ยทางด้าน ขวัญข้าวนะครับ ได้เปรียบเนี่ย15ช่วงตัว
ไปไกลจัง มาดูยกที่4ครับ
ครับ
ผลักออกไป
ดูครับยกที่4
ตอนนี้ต้องเอาคืนแล้วครับ ล็อกแกล็อกแล้วดูว่าไข่มุกขาวนี่ จะไม่ดิ้นนะ
ครับ คือต้องเรียนกันเลยนะครับทางด้านไข่มุกขาวเนี่ยโดนนับไป
ครับ ในยกที่3
ใช่แล้วเมื่อสักครู่นี้คลิปอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะช่วงที่โดนนับเนี่ยอาจจะหายไป
ครับ
ต้องขออภัยนะครับ
สถานการณ์นี่ไปไกลเลยครับ ล็อก ตีได้ไม่ได้ครับ โอ้โหแค่ล็อกอย่างเดียวไข่มุกขาวแกก็ไม่ดิ้นแล้วครับ
ครับ
สองไฟนี่ยังคาใจแต่ดูไฟนี้นี่ ทำได้ดีครับ
เดินติดเดินชนเลย เอาแยกออกมาครับ โอ้พยายามที่จะเข้าไปทำ เอาต่อยหมัดรัวขวัญข้าวโดนเหมือนกันครับ
ขวัญข้าวนี่ก็โดนหมัดไม่ค่อยได้นะครับที่ผ่านมานี่โดนหมัดน็อกมาแล้วหลายครั้งเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
เปิดหน้าเปิดตาไม่ดีนะครับ
โอ้แต่หลังๆนี่ท่าทรหดดีไง แต่ถ้าโดนจังๆนี่ต้องคิดหนักนะครับ
ครับ ก็อาจจะเสริมในเรื่องความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาครับสำหรับขวัญข้าวช.ราชพัสดุอีสาน
นี่ครับไข่มุกขาวไม่มีอะไรจะเสียครับมาเป็นชุดครับอ้าวเสียงเฮมี
ฉวัดเฉวียงเหมือนกันครับหมัดนี่ เฉียวไปเฉียวมา เอาเสียบ ล็อกครับ
ซอยเข่าซอยเข่ามาเป็นชุด
เสียบ ไว้ก่อนครับ เดินมีฟันศอกอุ้ยเหวี่ยงหมัดมาเฉียวไปครับยังคำเป้าไม่เจอครับ
ครับ
ถ้าโดนไปเต็มๆนี่แหมมีเสียวเหมือนกัน
หมดยกที่4ครับ สถานการณ์ตอนนี้ครับ ขวัญข้าวขยับไปอีก30ช่วงตัว
ไม่มีอะไรแล้วครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับไข่มุกขาว ต้องหมัดต้องแข้งเอาก้านคอโดนเข้าไปครับ
เอาเมาสิครับแบบนี้ ขวัญข้าวจะรอดไม่รอดครับ ถ้าพลิกมาที่ มีถล่มกันบ้างแหละครับ
โอ้โหโดนก้านคอไปยังมีอาการมึนอยู่นะครับแต่ดีครับที่ล็อกไว้ก่อน
ตั้งสติก่อนสตาร์ทแล้วครับขวัญข้าวตอนนี้
เอา เป็นนักมวยที่เสกสรรอขวัญเมืองยกให้อาวุธหนักที่สุดตั้งแต่เจอมาครับไข่มุกขาว
ขนาดคนไม่ยอมคนยังพูดแหละครับยังบอกเลย ว่าหนักจริงอะไรจริงครับ
ครับต่อยขวาไม่ถึง พยายามจะถีบสกัดครับ อย่าไปทะเลอะทะล่านะครับมีศอกบวกมาขวัญข้าว
พูดยังไงว่าอย่าลองครับอุ้ยสวนเข่าเข้าไป เอาแล้วหัวใจครับอยู่ที่หัวใจ
อาวุธหนักอาวุธแรงนะครับแต่ยังไม่เจอเน้นๆครับสำหรับไข่มุกขาว ถ้าเจอเน้นๆนี่มีลุ้นแน่นอนครับเพราะว่าเสกสรรออกขวัญเมืองนี่เคยเดินต่อยนับมาแล้วครับ
ครับ
เอาจับได้ พยายามจะเดินเข้าไปจับแล้วครับเพราะว่าอยู่วงนอกนี่ ขวัญข้าวแกก็วูบวาบครับ โดนไม่ค่อยดี นี่ครับพยายามจะเดินเข้าไปจับให้ได้ครับ
เอาโอ้ยมาเฉียวอีก
ยังไม่โดนครับยังไม่แม่นครับไข่มุกขาว ขวัญข้าวตั้งรับแล้วครับโยนเข่ามา ออกอาวุธขู่ไว้ก่อน เอาละครับหมัดขวา รับไว้เลยครับ
เอาละครับช่วงปลายยกสุดท้ายแล้ว ยังพยายามต่อครับไข่มุกขาวต่อยหมัด โอ้โหช้าลงไปแล้วครับหมดยกสุดท้าย พยายามเร่งถึงที่สุดแล้วไปพลาดโดนนับซะก่อนแล้วครับ ขวัญข้าวครับเดินมาแบบมั่นใจเลย พันเอกขวัญครับรวบรวมคะแนน ขออภัยครับกรรมการพงษ์พันธ์รัตนสุนทร
ครับ
นะครับขออภัย พันเอกพงษ์พันธ์รัตนสุนทรก็รวบรวมคะแนนชูมือให้กับขวัญข้าวมรัตนบัณฑิตหรือชอราชพัสดุอีสานครับชนะคะแนนไข่มุกขาวปอไทยรุ่งเรืองคำไม้ไป
แล้วก็เพิ่มสถิติให้กับตัวเองด้วยเป็นชนะ2เสมอ1ยังไม่เคยแพ้ให้กับไข่มุกขาวเลย
ถูกต้อง ครับผม ใช่แล้วนะครับ